สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมวยพาทุกคนมาดูข้าวนะคะ วันนี้หมวยมาทำคลิปเอ่อเรียงข้าวนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าหมวยทำข้าวแห้งแบบไหนทำทำส่งยังไงนะคะ วันนี้หมวยก็มาเรียงข้าวนะคะ ขนาดหกเซนนะคะ ขนาดหกเซนนี้หมวยขายอยู่ที่ลังละหกร้อยบาท มีห้าร้อยแผ่นนะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นสีขาวค่ะแต่ถ้าเป็นสีดำนี้หมวยก็จะคิดราคาอีกราคาหนึ่งนะคะ เพิ่มอีกแพงกว่ากันห้าสิบบาทนะคะ เป็นสีดำค่ะ อันนี้หมวยก็มาเรียงนะคะ เป็นแถวละสิบชิ้นนะคะ สิบชิ้นเพื่อที่จะเอาใส่ลังนะคะ ใส่ลังห้าร้อยชิ้นต่อลังนะคะ ลังหนึ่งหกร้อยบาทนะคะ อันนี้หลังจากที่หมวยอบเสร็จเรียบร้อยเอาออกมาพักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วหมวยค่อยเรียงลงลังนะคะ ลังที่เห็นนะคะ ลังที่เป็นเบียร์ช้างเบียร์อะไรนะคะ ก็จะได้ประมาณห้าร้อยชิ้นค่ะ อันนี้ข้าววันนี้ข้าวแห้งดีมากค่ะ แล้วก็สวยรับรองค่ะ ทอดฟูบานทุกเม็ดนะคะ อันนี้หมวยก็จะเรียงเรียงเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาใส่ลังไว้นะ บางทีลูกค้าก็โทรเข้ามาถามนะคะว่าพี่หมวยทอดข้าวให้ดูหน่อย ช่วงนี้หมวยไม่ได้ทอดเลยนะคะ ทำข้าวแผ่นดิบส่งอย่างเดียวเลยค่ะ ก็ถามมาว่าข้าวแต๋นเออทอดไม่ใส่น้ำตาลทำยังไงนะคะ หมวยก็ยังไม่ได้ตอบไปนะคะ ก็ ก็คือทอดแล้วก็ไม่ต้องราดน้ำตาลนะคะลูกค้า <laughs> แค่นั้นนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะบอกว่ายังไงดี คือไม่ใส่น้ำตาลก็คือทอดแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วก็แพ็คขายได้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้หมวยก็เรียงไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ข้าววันนี้นะคะ นี่ค่ะ ตั้งละสิบชิ้นนะคะ เห็นไหมคะทุกคน